สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ <coughs> UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับคุณ CEO Duo คุณอุยเบสนะครับ แล้วก็วันนี้ขอเปลี่ยนเพลงบ้างนะครับ กลับไปเป็นเพลงปกตินะครับ ก็วันนี้เรามาดูนิดนึงครับว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดเขาน่าจะลงแรงนะครับ เราก็ประเมินว่าโอกาสที่จะลงต่ำ 1,400 นี่ก็มีอยู่เหมือนกัน ซึ่งเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเราจะให้แนวรับแค่ 1,420 ถึง 1,450 ซึ่งก็คิดว่าน่าจะลงมาทดสอบโซนนั้น ซึ่งลงมาทดสอบจริงนะครับ ในรอบเช้าเนี่ยทดสอบโซนนั้นแล้วอยู่นะ แต่ว่าในรอบบ่ายนี่ก็ต้องบอกว่าเป๋ไปเลยนะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบจนกระทั่งใกล้ๆ 1,400 จุด ซึ่งถือเป็นการลงค่อนข้างจะแรง เพราะว่าลงประมาณ 5% ในขณะที่ตลาดอื่นๆในภูมิภาคในฝั่งเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยลงไม่ได้เยอะมากนักนะครับ ซึ่งจริงๆผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดลงแรง เพราะว่าคนไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปด้วย เพราะว่าเมื่อวานเราจะเห็นว่าในตลาดยุโรปเนี่ยช่วงบ่ายเปิดมาลบประมาณ 2% นะครับ เนื่องจากว่า ความกังวลในเรื่องของการเจอไวรัสที่มันเป็นการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นที่ในฝั่งของอังกฤษเนี่ยมันทำให้ ตลาดเองค่อนข้างที่จะกังวลนะครับ เพราะว่าไวรัสในการกลายพันธุ์ตัวนี้มันจะมีค่า R0 นะครับที่ R0 เนี่ยหรือเป็นค่าที่บ่งบอกว่ามันจะติดกันง่ายติดกันยากเนี่ยคือในเคสทั่วไปเนี่ย ค่า R0 เนี่ยมันเป็นเหมือนสัมประสิทธิ์ในการที่จะบ่งบอกการติดนะครับ ถ้าใครไปดูสมการที่เป็นลักษณะของ exponential เนี่ยซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไวรัสมันก็จะมีค่า R0 อยู่ประมาณแถว1ต้นๆนะแต่ว่าเราสามารถที่จะ <coughs> ทำให้ค่า R0 เนี่ยมันลดลงได้เช่น ถ้าเรามี การทำ social distance นะครับหรือว่าแต่ละสายพันธุ์ก็มีค่า R0 ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นถ้าในสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันจะมีค่า R0 ที่มากกว่าเดิมนะครับ <coughs> ในระดับหนึ่งซึ่งทำให้โอกาสในการติดเนี่ยมันสูงขึ้นหรือแพร่กระจายเนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าอย่ากลัวจนเกินไป เพราะว่าใน <coughs> ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็มองว่าอันที่1ถึงแม้ว่ามันจะเกิดการกลายพันธุ์หรือเกิดสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ไปได้เนี่ยแต่มันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะกลายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นในการทำวัคซีนที่วิจัยหรือศึกษามาแล้วเนี่ยมันน่าจะยังสามารถรับมือสถานการณ์นั้นได้อยู่นะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ถ้าไม่ได้มีประเด็นที่เรียกว่าเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างเช่นเอาวัคซีนไปใช้แล้วมันไม่ได้ผลนะครับหรือมันเกิดการแพร่ระบาดทั้งนั้นที่ใช้วัคซีนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้เกิดสถานการณ์อะไรแบบนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดความกังวลในระดับที่รุนแรงมากไปกว่านี้เยอะๆนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวานผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไปดูความเคลื่อนไหวของตัวตราสารต่างๆ อย่างเช่นตัวของทางด้าน bond yield ตัวของทางด้านการแข็งค่าของเงินเหรียญสหรัฐเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น negative กับการลงทุน เมื่อวานเราเห็นดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เราเห็นตัว bond yield เองก็มีการปรับตัวลดลงด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามองแล้วถ้าเราคิดแบบคิดไม่หนักคิดไม่เยอะเกินไปเนี่ยเมื่อวานเราคุยกันแล้วว่าการแข็งค่าของเงินเหรียญเนี่ยปกติแล้วมันจะทำให้ตลาดในฝั่งของเอเชียเนี่ยมันด้อยกว่า ตลาดในฝั่งของสหรัฐนะครับ คือถ้าเงินเหรียญขึ้นเนี่ยตลาดอเมริกาอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้ แต่ว่าจะ perform ดีกว่าบ้านเรา ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันก็ออกมาในโทนนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดอเมริกาข้อดีอย่างหนึ่ง <coughs> ก็คือถ้าเราไปดูนะครับ <coughs> ถ้าเราไปดูตลาดในฝั่งอเมริกาก็เห็นว่าเมื่อวานเนี่ยดัชนีอย่างเช่นตัวของดาวโจนส์เนี่ยก็ต้องถือว่าพลิกตัวไปเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานดาวโจนส์เนี่ยมีจังหวะของการลบเยอะ <coughs> เหมือนกันนะครับ 300-400 จุด <coughs> แล้วสุดท้ายก็กลับไปปิดเขียวได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพตรงนี้ ถ้ามามองแล้วผมคิดว่าก็ยังเป็นจุดที่ ยังไม่ได้ถือว่า1มันดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตลาดอื่นๆในฝั่งสหรัฐเองก็ยังปรับตัวลดลง ถ้ามองแล้วผมคิดว่าในภาพตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรแปลกหรือไม่ได้เปลี่ยนแปลงภาพใหญ่ ภาพใหญ่เรายังคงมองภาพบวกจากเรื่องของการ จัดสรรน้ำหนักเงินลงทุนนะครับ ซึ่งเราน่าจะเห็นการเพิ่มน้ำหนักมาในส่วนของการเป็นพวกของหุ้นมากกว่าพันธบัตรนะครับ เพียงแต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงปลายปีและปีนี้ตลาดหุ้นก็ทำได้ดีมากๆ มีลักษณะของการที่ต้องบอกว่าขึ้นมาได้เยอะนะครับ ดังนั้นการที่จะมีการล็อกกำไรในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในช่วงนี้ตลาดเองก็คงจะเรียกว่าไม่ได้มีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นถ้ามันจะมีปัจจัยอะไรที่เป็นความกังวลเนี่ยโอกาสที่จะตอบรับประเด็นของความกังวลเนี่ยมันก็อาจจะมีสูงกว่าได้ในระยะสั้นนะครับสำหรับในตลาดหุ้นของไทยเองเนี่ยเราคุยกันแล้วว่าในช่วง1สัปดาห์แรก หลังการแพร่ระบาดหรือการพบการแพร่ระบาดระลอกนี้ซึ่งน่าจะมีการตรวจเจอและอาจจะมีการติดเชื้อในจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือเกิดความกังวลนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกไปหลายจังหวัดเริ่มมีการค้นพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่สมุทรสาครหลายจังหวัดเหมือนกันแล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะเกิดการสเปรดหรือระบาดไปจนกระทั่งเรียกว่าทำให้เกิดการล็อกดาวน์ในพื้นที่อื่นๆตามมาหรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นภาพถ้ามีการระบาดขึ้นไปจนกระทั่งเกิดการล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยตลาดเองอาจจะมี downside ที่ต่ำกว่าตรงนี้แต่ผมคิดว่าจะเริ่มเข้าสู่จุดที่น่าสนใจในการซื้อนะครับฟังดีๆนะครับ ถ้ามองในเชิงของด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับ ต้องบอกว่าในระดับของตลาดเอง ซึ่งวันนี้มีเรื่องของ risk premium ที่มันต่ำลงเนี่ย upside ควรจะเพิ่มขึ้นนะจากเดิมซึ่งเราอาจจะมองตลาด 1,200 ถึง 1,400 เนี่ย มันสามารถที่จะขยับขึ้นมานะครับเป็น 1,300 ถึง 1,500 นะครับ หรือว่ามากกว่าตรงนั้นขึ้นไปได้ สามารถที่จะ shift up ขึ้นมาได้นะดังนั้นภาพตรงนี้เรากังวลได้แต่ว่าอย่าถึงกับกลัวและขณะเดียวกันเนี่ย ภาพตรงนี้ถ้าเราเห็นในหลายประเทศมาแล้วก็คือว่าจริงๆ <coughs> การระบาดเนี่ยมันมีผลกระทบบ้างในระยะสั้น แต่ว่าจริงๆแล้วที่สุดแล้วภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นที่ขึ้นอยู่กับสภาพคล่อง ขึ้นอยู่กับเม็ดเงินและ flow เนี่ยมันจะมีบางครั้งที่มันอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวตามภาพของเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นตราบ <coughs> ใดที่ fund flow เนี่ยยังเป็นในทิศทางที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากภาพที่เราคุยกันไว้ หรือว่าเรายังคงเห็นการเข้าซื้อสุทธิ <coughs> ของนักทุนต่างชาติเนี่ยเราก็มองว่าภาพตรงนี้เป็นภาพที่เรากังวลได้บ้าง แต่ว่าอย่าถึงกับไปกลัวจนเกินไปนะครับ ผมอยากจะพาท่านไปดูในตัวของทางด้านภาพของตัว NVDR นะเราก็จะเห็นว่าภาพของ NVDR เนี่ย <coughs> จริงๆ เมื่อวาน most active เป็น KBank เป็น <coughs> พวก <coughs> บ้านปูนะครับปตท.แล้วก็ถุงมือยางนะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่าทำไมกลุ่มธนาคารลงเยอะนะครับ ผมคิดว่าที่กลุ่มธนาคารลงเยอะเนี่ย <coughs> สัปดาห์นี้เราจะมีการประชุมกนง.ในวันที่ 23 นะครับ จริงๆแล้วเราคิดว่ากนง.น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่จะต้องดูก็คือว่าตอนนี้เราเห็นเรื่องนี้ซึ่งทำให้คนกังวลนะครับ เราเห็นการที่ตลาดหุ้นลงแรง เราเห็นความกังวลเรื่องของล็อกดาวน์ เพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้นะ ต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่งว่า <coughs> กนง.อาจจะนะครับ ขอพ่นยานิดหนึ่งนะครับ แก้ไอ ก็กนง.มีโอกาสครับที่อาจจะ ลดดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดก็ได้ฉะนั้นเราเห็นกลุ่มแบงก์ลงค่อนข้างจะแรงเนี่ย นอกจากที่เราคุยกันว่ามันมี divergence ในหุ้นแบงก์หลักๆ เกือบทุกตัวแล้วก็ปิโตรเคมีด้วยเนี่ย มันอีกเหตุผลหนึ่งผมคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ของการที่เรียกว่าเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้วทำให้กนง.ตัดสินใจเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการลดดอกเบี้ยก็ได้ ลองดูการที่หุ้น Finance หลายตัวมันแข็งกว่าตลาด การที่หุ้นธนาคารอ่อนกว่าตลาดหรือมีแรง take ลงมา เพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพตรงนี้ยังชอบ ธนาคารอยู่ในภาพใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าพอมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดสมมติกนง.ลดดอกเบี้ยจริง แบงก์เองอาจจะโดนอีกดอกหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าถามว่าน่าสนใจในการกลับมาซื้อไหมน่าสนใจ จุดซื้อแบงก์ที่ดีคือเมื่อไหร่คำตอบก็คือประมาณกลางเดือนมกราคม นะครับเหตุผลก็คือกลางเดือนมกราคมเนี่ยกลุ่มแบงก์จะประกาศงบภายในวันที่ 20 มกรานะครับผมคิดว่าตอนนี้หลายคนที่เก็งแบงก์แล้วได้กำไรมา 40-50% ในเวลาสั้นๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มเรียกว่าล็อกกำไรดีกว่าแล้วก็มาดูว่า 1 กนง.จะลดดอกเบี้ยไหมแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมาดูต่ออีกว่าหนี้เสียจะเยอะหรือเปล่าที่กังวลกันไว้นะครับดังนั้นภาพนี้จะเฉลยประมาณงบออกก็คือต้นเดือนมกราคมดังนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้ครับใครที่สนใจในกลุ่มธนาคารแล้วก็ยังไม่ได้มีเท่าไหร่เนี่ยพองบธนาคารออกในช่วงต้นเดือนมกราเป็นช่วงที่ท่านต้องมาดูแล้วนะประมาณสักวันที่ 10 เป็นต้นไปเนี่ยต้องกลับมาดูแล้วว่าจะถึงเวลาที่จะต้องกลับมาซื้อหุ้นธนาคารหรือยังซึ่งผมคิดว่าต้องกลับมาซื้อนะครับดังนั้นจริงๆถ้าราคาลงแรงลงหนักเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอถึง 10 มกราคมก็ได้แต่สมมุติว่าถ้าใครแบบเรียกว่าไม่ได้ต้องรีบร้อนที่จะซื้ออยากที่จะซื้อแบบเรียกว่าชิลๆสบายๆไม่เน้นว่าต้องถูกสุดเนี่ยก็ไปดูในช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรที่ต้องคุยกันต่อ <coughs> โอเคนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราชอบบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าในตัวที่เราชอบนะครับ ถ้าลองดู NVDR เพิ่มเติมก็ได้ก็จะเห็นว่า NVDR ที่เริ่มมาซื้อสุทธิต่อเนื่องกันเนี่ย CPO นะครับ CPF นะBBL เริ่มซื้อ 2 วันนะครับ <coughs> Mint เริ่มมาบ้างนะครับ Top เริ่มบ้าง GC นะครับดังนั้นจะเห็นว่าในกลุ่มหลายๆตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็เริ่มเห็นการซื้อสุทธิของต่างชาติเข้ามานะครับก็ลองดูครับผมคิดว่าหลายตัวที่ขึ้นไปแรงในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจที่นี้เนี่ยในระยะสั้นๆคนที่มันจะไม่กระทบคือผมคิดว่า 6-7 วันตรงนี้จนกว่าจะชัดเจนว่าเราจะล็อกดาวน์เพิ่มเติมหรือเปล่าคนจะเพิ่มขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยไหมเนี่ยนะครับจะเป็น pressure ที่ทำให้ตลาดเรายังไปไหนได้ไม่ไกลมากจาก 1,400 ก็ยังขึ้นไม่ค่อยได้ไกลกว่า 1,420 30 จะลงนะครับก็เราก็คิดว่าก็ให้หลุดกว่า 1,400 ไปลึกๆก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้กังวลถึงภาพขนาดนั้นนะครับก็เลยมองว่าในโซนแถว 1,350 1,400 จุดเนี่ยจะเป็นโซนที่น่าสนใจในการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนทีนี้เนี่ย เราเลือกอะไร นะ อันที่หนึ่งก็คือตัวของทางด้านที่เราชอบนะครับแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่ม <coughs> กลับมาพูดอยู่หลายครั้งเหมือนกันก็คือ VNT นะ VNT เองเป็นหุ้นปิโตรเคมีซึ่ง spread ดีมากแล้วก็ทำ new high ในรอบ 8 ปีนะครับ PVC เพราะฉะนั้นถ้าผ่านต้องบอกว่าVNT นะครับเดี๋ยวขอดูให้มันเป็น <coughs> นะครับ ถ้าสามารถเนี่ย <coughs> ที่จะยืนต่อเนื่องขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าก็จะได้ลุ้นครับในระดับของการขึ้นไป เอาโทษทีผมผิดตัวนี่มันไม่ใช่ VNT ที่เป็นปิโตรเคมีของเรานะมันเป็น VNT ของตลาดหุ้นอื่นนะครับใช้ตัวนี้ต้องดูนิดหนึ่งวินิจฉัยโอเคนะครับก็ ภาพตรงนี้ <coughs> นะครับ ก็เริ่มยืนเหนือจะเห็นว่าเริ่มยืนเหนือโซนแถว28บาทได้มั่นคงนะครับเพราะตรงนี้น่าจะเป็นรอบที่เราเริ่มเห็นการขยับขึ้นหรือว่าเริ่มไต่ระดับไปในโซนที่ดีขึ้นนะครับก็ไฮเดิมจะอยู่ในโซนประมาณแถว 36-37 บาทนะครับก็ลุ้นกันอยู่ว่าอาจจะมีโอกาสขึ้นไปในโซนแถวๆนั้นหรือเปล่านะครับ ตัวที่2นะครับ <coughs> TVO <coughs> TVO เองก็ได้ผลดีจากเรื่องของกากถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ราคา <coughs> ถั่วเหลืองที่ปรับขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็การที่เนื้อสัตว์ไปได้ดีเนี่ยก็ทำให้การใช้พวกของกากถั่วเหลืองนะครับปรับเพิ่มขึ้นสูงด้วยในการเป็นอาหารสัตว์ก็ภาพตัวนี้เป็นหุ้นที่ปันผลดีด้วยนะครับท่านตรงนี้ก็ เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะ ขยับตัวขึ้นนะครับก็ถ้าใครเก็งกำไรก็ใช้ตรงนี้เป็นจุด stop นะครับก็คือในโซนประมาณแถว30บาทไม่ต่ำ30บาทเนี่ยก็ลุ้นในทางของการเหวี่ยงตัวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ทิสโก้ <coughs> ครับ <coughs> โอเคนะครับจะเห็นว่าทิสโก้เนี่ยขึ้นมาจนทดสอบแนวต้านสำคัญเลยนะครับในโซนแถวตรงนี้ก็คือประมาณ95บาทนะครับก็เลยมีการ take หรือมีการหย่อนตัวลงมายังไงก็ตามการหย่อนตัวลงมาเนี่ยก็จะมีแนวรับในโซนประมาณ82นะครับเมื่อวานปิดไปสัก85หน่อยๆเพราะฉะนั้นในโซน82ถึง85เนี่ย <coughs> จะเป็นโซนที่กลับมาน่าสนใจหรือกลับมาตั้งรับตัวทิสโก้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งข้อดีก็คือว่าทิสโก้เองเป็นธนาคารที่มีธุรกิจเช่าซื้อนะครับแล้วก็ปกติแล้วมีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างจะดีนะครับนอกจากนั้นแล้วเราเห็นเทรนด์ของราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันปรับดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ธนาคารที่มันมี exposure ของธุรกิจเช่าซื้อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้รับผลดี <coughs> นะครับมีโอกาสที่รับผลดีเนี่ยมากกว่าพวกธนาคารใหญ่ๆนะครับคือธนาคารใหญ่ๆเราจะไปกลัว NPL กลัวการฟื้นของพวก corporate แต่ว่าในตัวของที่เป็นเช่าซื้อเนี่ยมันจะสะท้อนภาพของ farm income ที่มีการฟื้นตัวเนี่ยได้เร็วแล้วก็ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันครับว่า จะมีล็อกดาวน์ไหม2เรื่องนะครับ1คือจะมีล็อกดาวน์ไหมในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับกับ2ก็คือ กนง.จะมีการลดดอกเบี้ยไหมนะครับถ้าลดดอกเบี้ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกระดับหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นการฟื้นของตลาดได้เลยนะครับดังนั้นวันนี้ถ้ามีปัจจัยลบมีการลงต่อมีการต่ำ 1,400 นะครับลงไปเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่โซนที่น่าสนใจนะครับก็ พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ